สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดแชมพูจากตะไคร้หอมแล้วก็ใบหนาดกันครับผม ใส่ในครัวเรือนครับผม แชมพู ต้มตะไคร้หอมใบหนาด เอาน้ำไปเฮ็ดแชมพูครับผม ต้มใบหนาด ตะไคร้หอมครับผม ครับ ต่อไปก็กรองเอาน้ำไปทำแชมพูครับผม น้ำอุปกรณ์ทำแชมพูตะไคร้หอมแล้วก็ใบหนาดเสร็จแล้วครับผม ก็จะมีน้ำต้มใบหนาด แล้วก็ตะไคร้หอม เกลือ แล้วก็สบู่เหลวแทน M8000 ครับผม นะครับ แชมพูใบหนาดแล้วก็ตะไคร้หอมครับผม กรอกใส่ขวดก็ใช้ได้แล้วครับ